สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับเวลาที่เราจะเดินทางไปร้านอาหารหรือว่าไปห้างนะครับ ก็หลายคนก็อยากจะเลือกช่วงเวลานะครับที่ไปแล้วคนน้อยนะครับ เพื่อจะเลี่ยงการติดต่อโควิด หรือเอ่อลดปัญหาต่างๆนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ Google Map นะครับในการเช็คเวลานะครับ ซึ่งใน iOS กับ Android เนี่ยวิธีการเช็คเนี่ยจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ใช้ iOS เนี่ยสามารถเช็คจากตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับสมมติว่าเราก็เลือกค้นหาสถานที่ที่เราจะไปก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะไป บิ๊กซีแล้วกันนะฮะบิ๊กซีชลบุรีเนี่ยนะฮะสมมติผมจะไป เราจะเลื่อนแถบด้านล่างนะการ์ดด้านล่างเนี่ยเลื่อนขึ้นมานะครับ ให้มันโชว์เป็นการ์ดนะครับอ่าตรงนี้เราจะเริ่มเห็นนะครับ เวลายอดนิยมเนี่ยนะครับก็จะสามารถกดดูได้อย่างช่วงเวลาปัจจุบันตอนนี้นะฮะก็เริ่มเอ่อจะคนจะเริ่มเยอะนะครับไอ้นะฮะตรงนี้ถ้าช่วงหลังๆห้างใกล้จะปิดเนี่ยคนจะเริ่มน้อยนะฮะเราก็สามารถเช็คดูเวลาจากนี้ได้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นเราสามารถกดดูเวลาล่วงหน้าได้ด้วยนะฮะสมมติจะไปวันจันทร์วันอังคารอะไรอย่างเงี้ยสมมติอ่ะสมมติว่าผมจะไปวันจันทร์อย่างเงี้ยเอ้ยผมควรจะไปตอนกี่โมงดีนะฮะนะฮะเนี่ยฮะก็สามารถกดดูเวลาอย่างเงี้ยล่วงหน้าได้นะครับ ก็สามารถกดดูวันไหนก็ได้นะฮะเนี่ยฮะก็สามารถดูเวลาได้ว่าช่วงไหนที่มีเวลาคนเยอะนะฮะเช่นเดียวกันเราสามารถใช้กับพวกร้านอาหารก็ได้อ่ะสมมติว่าผมจะไปป้าอ่อนเนี่ยฮะอ่ะสมมติจะไปกินป้าอ่อนฮะจะไปตอนไหนดีก็เลือกการ์ดขึ้นมาดูนะครับอ่าตรงนี้ก็ปิดแล้วแต่ไม่เป็นไรเราสามารถกดเลื่อนวันอื่นได้นะฮะก็เป็นสมมุติจะไปวันจันทร์ก็สามารถกดดูช่วงช่วงเวลาได้ก็สามารถใช้วิธีนี้กับร้านอาหารอื่นๆ หรือห้างหรือที่ไหนที่เราจะไปที่ Google มัน search เจอสามารถค้นดูข้อมูลได้หมดเลย นี่คือวิธีของ iOS นะครับ สามารถดูผ่านแอปได้เลยของ Android เนี่ยผมลองทดสอบแล้วด้วย Google Map บน Android นะครับ มันไม่โชว์ข้อมูลตรงนี้ให้ดูนะครับ บนมือถือนะครับ แต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถจะใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ ให้เราดูผ่านตัวเบราว์เซอร์นะฮะ เอาเป็น Chrome แล้วกันนะครับอ่ะให้เปิดเว็บ Google ขึ้นมานะครับ Google map dot google นะครับแบบ google co th นะครับอ่ะเราก็เหมือนกันครับ กดใส่สถานที่สมมติผมเอา Home Pro เนี่ยแล้วกันนะอ่าที่เกียจพิมพ์นะครับ ก็ เราก็เลื่อนแถบตรงนี้ขึ้นมานะฮะจะสังเกตว่า ถ้าเข้ามาอย่างนี้นะครับเหมือน Android เปียบเลยก็คือมันไม่มีโชว์นะครับอ่านี้แก้ไงครับ แก้โดยวิธีนี้ครับ เราเลือกเปิดเป็นแบบ Desktop นะครับ ของ Android ก็เหมือนกันนะคะให้เปิดแบบโหมด Desktop นะครับ แล้วเราจะเห็น ฟังก์ชันนะครับ การดูเวลาขึ้นมานะครับ เห็นไหมฮะเราก็จะเห็นเวลายอดนิยมโชว์ขึ้นมานะฮะก็สามารถกดดูสถานที่ต่างๆได้นะฮะแล้วก็เช่นเดียวกันเหมือนกับการดูบนแอปพลิเคชันนะฮะก็สามารถกดดูวันอื่นด้วยก็ได้นะฮะก็สามารถ เลือกดูได้ว่าช่วงวันไหนนะครับที่ เวลาไหนที่มันมียุ่งหรือไม่ยุ่งนะฮะก็สามารถกดดูจาก ตรงนี้ได้เลยนะฮะก็ดูปริมาณคนได้นะฮะก็ เป็น สอง วิธีนะครับ วิธีที่ใช้ Google Map บนแอปพลิเคชันเลยนะฮะใช้ได้กับ บน iOS นะฮะใช้ได้เลย แต่ถ้าเป็น Android เนี่ยก็คงต้องผ่านหน้าเว็บไปก่อนนะผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ Google Map บน Android จะสามารถดูช่วงเวลายุ่งๆของพวกห้างพวกร้านต่างๆได้นะครับ ก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะถ้า ใครเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะเข้ามาดูครั้งแรกอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ